ก่อนเป็นวัดร้างโบราณ สืบสาน 2524 พระมหาราชครูเกษรา ปัญญาปรมาติกาจารย์ จากวัดดับภัยเชียงใหม่สืบสาน เวลาผันผ่าน 131 ปีนานไกล วัดพระบาทอุดมรุ่งเรืองงามตา เจ้าน้อยบุญธาวงศาข้าหลวงปวงเชียงใหม่ ปกครองหัวเมืองฟ้า ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ทุกชาติพันธุ์รวมใจ รักสามัคคี
เจริญสุข ศรัทธาสาธุชน ญาติโยมท่านพุทธบริษัทตังหลาย วันนี้รายการธรรมะประทีปส่องตาง ก็ได้มาปบปะกับป้อแม่ปี้น้อง ศรัทธาสาธุชนญาติโยมแหมครั้งนึ่ง วันนี้เป๋นวันอาทิตย์ตี้ 23 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ซึ่งตรงกับเดือนอ้ายใต้ เดือน 3 เหนือ ขึ้น 3 ค่ำ ปี๋มะเส็งงูเล็ก วันนี้ก็อากาศก็หมอกเหมยลงปอสมควร ความเหน็บความหนาวก็มาเยือนสถานที่ เป๋นอากาศตี้ดี ฟ้าฝนก็หยุดตกจางหายไป วันนี้เป๋นวันหยุดนะ วันอาทิตย์นะ วันหยุดนี่วันอาทิตย์ วันนี้ทางเทศบาลตำบลเวียงฝางก็จะมีก๋านเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเวียงฝาง ปี้น้องศรัทธาประชาชนตี้มีสิทธิ์มีเสียงเลือกตั้ง ก็ไปเลือกตั้งคนตี้เราชอบ หรือตี้จะเป๋นผู้นำแก่ศรัทธาญาติโยมต๋ามจุดสถานตี้เลือกตั้งต่างๆ คงจะไปเถิงปู๊นน่ะ เวลา 5 โมงเย็น 8 โมงเกิ่งเถิง 5 โมงเย็น อันนี้ก็เชิญชวนญาติโยมตื่นตั๋วตื่นใจ๋ เลือกผู้นำมาจ้วยดูแล ทำก๋านทำงาน ดูแลปี้น้องประชาชนอยู่ในเขตเทศบาลตำบลเวียงฝางเป๋นลำดับต่อไป วันนี้วันอาทิตย์ก็เป๋นวันหยุดก๋านหยุดงานของข้าราชการ ตลอดเถิงสถานการศึกษา สำหรับปี้น้องเกษตรกร ป้อก๊าแม่ขาย เฮาก็ทำงานกั๋นไป ทำงานกั๋นไป แล้วแต่ว่าเฮาจะหยุดเวลาไหน เป๋นเรื่องของก๋านกำหนดเอง เป๋นก๋านทำงานอิสระของปี้น้องศรัทธาญาติโยมต้านสาธุชนตังหลาย อันนี้เรียกว่า เฮาทำงานคือต๋ามหน้าตี้ของใผของมัน หน้าตี้คืองาน งานคือหน้าตี้ เมื่อเฮาทำงานต๋ามหน้าตี้ โดยทำงานบ่ขาดตกบกพร่องแล้ว ผลงานตี้เฮาทำลงไปนั้น มันก็ได้ประโยชน์จากก๋านทำงานของเราและท่านตังหลาย งานคือหน้าตี้ หน้าตี้คืองาน ก็เป๋นก๋านปฏิบัติธรรมไปในตั๋ว เพราะว่าหน้าตี้คือก๋านปฏิบัติธรรมทุกขั้นทุกตอนของชีวิต ชีวิตของเฮาจะมีความสุขได้ ก็อยู่ตี้เฮาได้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธรรมะเนี่ยเป๋นสิ่งตี้ถูกต้อง ถูกต้องตี้เฮาได้ปฏิบัติธรรมต๋ามหน้าตี้ของทุกท่านทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้จะได้นำสาระธรรม ธรรมะ นำมาฝากหื้อแก่ศรัทธาสาธุชนญาติโยมท่านตังหลาย ตี้พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระไตรปิฎก ในพระไตรปิฎก เล่มตี้ 25 หน้า 38 ขุททกนิกาย ธรรมปาฐกถา พระพุทธเจ้าตรัสว่า ธัมมัง จะเร สุจริตัง นะตัง ทุจริตัง จะเร ซึ่งแปลเป็นไทยได้ใจความว่า พึงประพฤติธรรมให้สุจริต ไม่ควรประพฤติธรรมให้ทุจริต การประพฤติธรรมน่ะก็ต้องประพฤติหื้อสุจริต สุจริตคือสุจริตคือความเห็นชอบ ทำชอบ ดำริชอบ เจรจาชอบ การงานชอบ ทุกอย่างเรียกว่าสุจริต ถ้าเฮาทำงานโดยทุจริตเนี่ย ประพฤติหื้อผิดทุจริตคือผิดจากตี้เฮาได้ทำ ตางก๋ายวาจาและใจ๋ นี่เป๋นสิ่งสำคัญ สุจริตเนี่ยเป๋นความประพฤติชอบ โดยสามตาง โดยทางก๋าย ทางวาจา และทางใจ๋ ประพฤติชอบโดยสุจริต ตางก๋ายก็คือ ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่เบียดเบียนสัตว์เล็กสัตว์น้อย ไม่ลักขโมยหยิบฉวยของบุคคลอื่น และก็ไม่ประพฤติผิดในกาม ล่วงละเมิดของรักของชอบใจของคนอื่นเขา นี่ส่วนทางก๋าย ทางวาจาสุจริตก็คือ ไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ และไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้สาระ นี่ส่วนทางวาจา ส่วนตางใจ๋ ตางใจ๋นี่สำคัญ ไม่คิดโลภอยากได้ของคนอื่นเขา ไม่คิดพยาบาทปองร้ายคนอื่นเขา และเห็นชอบไปตามทำนองครองธรรม คือเห็นว่าทำดีย่อมได้ดี ทำชั่วย่อมได้ชั่ว นี่ทางจิตใจ๋ ก็จะมาอธิบายหื้อญาติโยมท่านทั้งหลายได้ฟัง ว่าสุจริตตางกาย ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต สัตว์ที่มีชีวิตเนาะอินทรีย์คือร่างกาย สัตว์ทุกตัวรักตัวกลัวตายเหมือนกันหมด นี่ญาติโยม สัตว์เนี่ย เฮาจะไปทำลายสัตว์ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต คือสัตว์ตี้อยู่กับเฮา เป๋นสัตว์เลี้ยงก็ดี เป๋นสัตว์ตี้อยู่ต๋ามธรรมชาติก็ดี เป๋นนกหนูปูป๋า ญาติโยม นี่บัญญัติไว้ได้ศีลห้า ศีลห้านี่เป๋นข้อแรกคือ ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ขอให้เราทั้งหลายพึงเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต สัตว์ที่มีชีวิตเนาะอินทรีย์ ตี้บ่หื้อเบียดเบียนกั๋นนะ เพราะว่าหื้อโลกเฮาได้อยู่อย่างสุขสงบเย็น เมื่อเฮาอยู่อย่างสุขสงบเย็น ความเย็นเนี่ยมันทำหื้อเฮาได้สัมผัสกับความสุข ความสุขในทางพระพุทธศาสนา คือความสุขแห่งนิพพาน นิพพานแปลว่าความสุขสงบเย็นนะญาติโยม นิพพานนี่เราสามารถจะสัมผัสได้ วันไหนถ้าใจ๋เฮาสุขสงบเย็น วันนั้นเราได้สัมผัสแห่งนิพพาน ถึงแม้ว่าจะเป็นชั่วขณะขณิกะ ชั่วครั้งชั่วคราว แต่จิตเฮาได้สัมผัส มันสุขสงบเย็นได้อย่างแท้จริง เรียกว่านิพพาน นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานแปลว่าความสุขสงบ อันนี้สัมผัสได้ คือการที่เราจะต้องไปถึงนิพพานเนี่ย จะต้องรักษาศีลโตย ญาติโยม ศีลเนี่ยเป๋นมูละแห่งนิพพาน ใผรักษาศีลได้ บุคคลนั้นก็จะไปรอดเมืองนิพพาน เมืองนิพพาน ในธรรมนิพพานสูตร หรือธรรมมหามูลนิพพาน ได้กล่าวถึงเศรษฐีสองคน มีลูก เศรษฐีนี้มีลูกจื้อว่านางเอ้ยและนางอี ลูกตังสองนั้นมีความรักความกตัญญูต่อปิตามารดา ได้ทำบุญสุนตานผายแผ่เถิงป้อเถิงแม่ ป้อแม่อยู่ชีวิตยังเมืองคน ก็ได้ทำแต่คุณงามความดีหื้อตาน หื้อตานนี่เป๋นอาจิณประจ๋ำ เศรษฐีตังสองได้เถิงกาละ ได้เถิงแก่ความต๋ายลงไป ก็มาเข้านิมิตฝัน หื้อแก่ลูกตังสองได้ฮับทราบว่า ป้อแม่นั้นน่ะได้หื้อตาน ได้มีทรัพย์สินเงินทองสมบัติพัสถานมากมาย สุดท้ายได้ไปตกนรกหมกไหม้ อยู่ในสุสานป่าจ๊า บ่มีเสื้อผ้าอาศัย ผ้านุ่งกัวใบ เอ๊ะ มันเป๋นจาใด ป้อแม่ก็หื้อตานแต๊ๆ ขอหื้อลูกตังสองได้เข้าไปทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ลูกตังสองนางเอยนางอีก็ได้ถือขันข้าวตอกดอกไม้ ไปกราบไหว้สาพระบรมศาสดาเจ้าว่า เออ ป้อแม่ได้หื้อตานกับชาติไปเป๋นเศรษฐี สุดท้ายต๋ายแหมชาติได้ไปตกนรกหมกไหม้ บ่มีเครื่องใจ๊เสื้อผ้าอาภรณ์หยัง เพราะเหตุจาใด พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่า ศีละย่อมเป๋นมูละแห่งนิพพาน ป้อแม่ตังสองเขือได้หื้อตานแต่บ่ได้รักษาศีล ว่าญาติโยม บ่ได้รักษาศีล ป้อของนางได้ไปฆ่าสัตว์ ได้ไปฆ่านก ฆ่านกเกี่ยวกอด เอาเลือดนกมาผสมกับยาลม แม่ของนางก็ได้ไปลักเอาด้ายเอาฝ้ายของคนอื่นมาถูกมาทอ เป๋นผ้านุ่งทะลงใบ และมีจิตใจ๋ เรียกว่าบ่ซื่อตรง ได้ไปชอบเล่นจู้สู่นางเมียงม่ายสายต๋าหื้อแก่คนอื่น เนี่ย ตังสองคนเนี่ยจะรักษาศีลก็กั๋วผิดศีลผิดธรรม ได้หื้อตานแต่สิ่งเดียว ก็ได้เป๋นปัจจัยได้เกิดเป๋นเศรษฐีจริง แต่ว่าแหมจาติก็ได้ไปทุกข์ระกำลำบากอยู่ในสุสานป่าจ๊า บ่มีเสื้อผ้าอาภรณ์ประดับก๋าย เพราะฉะนั้นก๋านรักษาศีลเนี่ยญาติโยมเป๋นปัจจัยสำคัญ เวลาเฮาจะหื้อตานก็ดี ทำกิจกรรมอย่างอื่นก็ดี จึงเป๋นขนบธรรมเนียมสืบสานกั๋นมาตั้งแต่โบราณมาเถิงในปัจจุบัน ว่าเฮาต้องสัจจะอธิษฐาน สมาทานเอาศีลห้ามาประพฤติปฏิบัติก่อนจะหื้อตาน โดยมัคคทายก ปู่จ๋ารย์ ป้ออาจ๋ารย์ก็จะมากล่าวนำว่า เออ ต่อไปเฮาสมาทานศีลก่อนเน่อ ศีลห้า ก็ว่าพร้อมเพรียงกั๋น ข้อนึ่ง ข้าพเจ้าจะรักษาศีลข้อนึ่ง เว้นจากก๋านฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ข้อสอง ข้าพเจ้าตังหลายจะเว้นจากก๋านลักเล็กขโมยน้อย หยิบฉวยของบุคคลอื่น ข้อสาม ข้าพเจ้าตังหลายจะพึงเว้นจากก๋านล่วงละเมิดข้อกาเม บ่ผิดลูกผิดเมียใผ ข้อตี้สี่ ข้าพเจ้าจะประพฤติโดยสัจจะวาจา บ่กล่าวมุสาวาทพูดเท็จ ข้อตี้ห้า ข้าพเจ้าตังหลายก็จะสมาทาน บ่เสพสิ่งเสพติดหื้อโทษ มีสุราและเมรัย ยาเสพติดเป๋นต้น เมื่อศีลเฮาบริสุทธิ์ละญาติโยมนะ ศีลบริสุทธิ์ในช่วงตี้เฮาบำเพ็ญบุญหื้อตานนั้น เวลานั้นศีลเฮาบริสุทธิ์ เฮาต๋ายในขณะตี้ศีลเฮาบริสุทธิ์เนี่ย ไปเกิดสวรรค์อย่างแน่นอน ญาติโยมไปเกิดบนสวรรค์ มีสวรรค์เป๋นตี้รองรับ เพราะว่าศีลห้าเนี่ยสามารถเปลี่ยนก๋านตี้เป๋นมนุษย์เป๋นคน เป๋นเตวบุตรเตวดาอยู่ในสวรรค์จั๊นฟ้าได้ เพราะนั้นศีลจึงเป๋นปัจจัยสำคัญแห่งก๋านดำรงชีวิต ก๋านอยู่ร่วมกั๋นในสังคมระหว่างครอบครัว ผัวมีศีล เมียมีศีล มีทิฏฐิ มีความเห็นพ้องกั๋นเสมอกั๋น มันก็ไปกั๋นได้ ถ้าผัวมีศีล เมียบ่มีศีล มันไปตวยกั๋นบ่ได้ เมียมีศีล ผัวบ่มีศีล ก็ไปตวยกั๋นบ่ได้ เรียกว่าทิฏฐิคือความเห็นบ่ถูกต้องเดียวกั๋น เพราะฉะนั้นอยู่ตวยกั๋นได้ เพราะเออนอปอกรรม สั่งสมแต่คุณงามความดี มีศีลมีธรรมเป๋นเครื่องบรรทัดฐาน เพราะฉะนั้นศีลธรรมนี่จึงเป๋นเรื่องสำคัญในชีวิต เฮาควรฝึกหัดปฏิบัติ ศีลห้ามีห้าข้อ อย่างสัจจะอธิษฐานจริงๆนะ อย่างบ่ได้ก็หื้อได้สักสามข้อขึ้นไปนะ ได้ไปประพฤติปฏิบัติ ได้อธิษฐาน สมาทานศีลจากตุ๊เจ้าพระสงฆ์ เวลาเฮาทำบุญสุนตานต่างๆ อันนี้ก็ฝากไว้เป๋นหลักคิดหื้อแก่ญาติโยมต้านสาธุชนตังหลายว่า พึงประพฤติธรรมให้สุจริต ไม่ควรประพฤติธรรมให้ทุจริตนะ สุจริตคือทางเห็นชอบ ประพฤติชอบด้วยกาย ด้วยวาจา และด้วยใจ ประพฤติผิดทุจริตคือผิดชั่ว ทำชั่วทางกาย ทางวาจา และทางใจ อันนี้เป๋นหลักธรรมพื้นๆ ตี้มนุษย์คนเฮาอยู่ร่วมกั๋นก็จะได้สร้างสรรค์ประโยชน์ ประโยชน์ตี้เฮาทำเนี่ย มีทั้งประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน ประโยชน์ตนก็เกิดมาทั้งทีทำดีหื้อได้ จะต๋ายทั้งทีหื้อได้ฝากดีเอาไว้ ทำดีไว้ให้ลูก ทำถูกไว้ให้หลาน ทำความชื่นบานไว้กับประเทศชาติบ้านเมือง กับพระศาสนาของเรา วันนี้เป๋นวันหยุดนะ วันอาทิตย์นะ วันหยุดนี่ทางสถานีวิทยุชุมชนคณะสงฆ์อำเภอฝาง ก็จะได้นำวรรณกรรม วรรณกรรมก๋านขับก๋านซอของคนโบราณหรือสมัยปัจจุบันเนี่ย มาเป๋นเพลงปี่ซอขับขาน สืบสานหื้อเฮาตังหลายได้ฟังและเข้าใจ๋ ก๋านเอาซอมาเปิดหื้อญาติโยมต้านสาธุชนตังหลายฟังก็เป๋นซอตี้สำคัญ เป๋นซอประวัติครูบา ซอศีลห้า ซอเรื่องตี้เป๋นศีลเป๋นธรรม บ่ใจ้ก๋านซอกระโชกโฮกฮาก ซอใต้สิ้นใต้ผ้าหาใช่ไม่ เพราะฉะนั้นจึงเป๋นมงคลอย่างนึ่ง ได้ยินเสียงขับขานวรรณกรรม คือก๋านขับก๋านซอของจ้างซอต่างๆ จ้างซอต่างๆ นี่ก็จะได้นำสาระธรรมคำซอนำมาฝากหื้อญาติโยมท่านสาธุชนตังหลาย ได้รับทราบรับฟัง และวันนี้ทางคณะสงฆ์ ตำบลแม่คานะ ตำบลแม่คา เขต 1 เขต 2 โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าคณะตำบล ท่านพระครูเจ้าคณะตำบลแม่คาเขต 1 จะได้จัดทำบุญถวายเป็นพระราชกุศลกับโดยส่วนของข้าราชการส่วนท้องถิ่น จะได้ไปรวมกั๋นตี้วัดศรีมงคล วัดศรีมงคล วัด บ่ใจ้ศรีมงคล วัดเจ้าคณะตำบลแม่คาเขต 1 นะ และญาติโยมก็มีโอกาสและเวลาก็ไปร่วมกั๋นเนอะ หลวงพ่อก็จะได้เดินทางไปร่วม ณ ตี้จุดนั้นเวลาบ่าย 3 โมง บ่าย 3 โมง ก็ไปเพื่อจะทำบุญถวายเป็นพระราชกุศล <coughs> ขอโทษ แด่สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถที่วัดศรีบัวเงิน วัดของท่านอาจารย์พระครูสุทัศน์ วัดศรีบัวเงิน เจ้าคณะตำบลแม่คาเขต 1 เขต 2 ร่วมกั๋น ก็ขอเชิญชวนญาติโยมสาธุชนไปร่วมกั๋น ต๋ามใก้ต๋ามฮิม ต๋ามกฎระเบียบ ส่วนข้าราชการ ส่วนท้องถิ่น ท้องถิ่นอาจจะเป๋นเทศบาล อาจจะเป๋นองค์การบริหารส่วนตำบลก็ไปร่วมกั๋น อันนี้เป๋นก๋านทำ เป๋นสิ่งตี้ระลึกนึกถึงคุณงามความดีบารมีของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระแม่เจ้าของชาวไทย ซึ่งมีพระเนตรอันกว้างไกล คำว่าพระเนตรก็คือต๋า ธรรมราชาศัพท์ว่าพระเนตร พระองค์เสด็จร่วมกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไปในถิ่นทุรกันดาร ทางเหนือเปิ้นก็ขึ้นมา เปิ้นขึ้นมา เปิ้นมาหันคนนุ่งเสื้อ คนนุ่งผ้า คนตี้ประดับด้วยเงินด้วยทองตอกลาย ใส่คอใส่หยัง พระองค์สนใจ๋มีพระเนตร ได้เข้าไปทักไปทาย ไปถามว่าทำอย่างไรถึงจะได้ มีเงินมีทองกับสิ่งตี้ประดับก๋ายประดับเสื้อผ้าอาภรณ์เหล่านี้ เนี่ย พระองค์ก็จัดตั้งเป๋นโครงก๋านขึ้น เป๋นโครงก๋านพระราชดำริ ก็ได้นำผู้คนตี้มีศาสตร์ มีปัญญา มีความรู้ เข้าไปตั้งเป๋นกลุ่มเป๋นก้อน ได้จัดหื้อมีก๋านงานทำ นี่ว่าพระเนตรอันมองก้าวไกล ไปส่วนตี้อื่นตี้ไก๋ เป๋นผ้าไหม เป๋นผ้ามัดหมี่ เป๋นผ้าอย่างต่างๆ เป๋นกระเป๋าหญ้าลิเภา เนี่ย พระองค์ก็ได้ทำ มีโครงก๋านเกิดขึ้นจ้วยเหลือพสกนิกรปวงชนชาวไทย เพราะว่าในช่วงนี้เป๋นกวนช่วงไว้อาลัย อาลัยตลอดเถิง 3 เดือนน่ะ ไว้อาลัยนะ ตี้ดุสิตมหาปราสาท ก็มีคนผลัดเปลี่ยนเวียนกั๋นไปเคารพกราบไหว้ ญาติโยม เป๋นสิ่งตี้ปลื้มอกปลื้มใจ๋ และวันนี้ตี้ตำบลแม่ข่าเปิ้นก็จะจัดงาน ในงานนี้คืองานระลึกถึงบุญพระบารมีของสมเด็จพระบรมราชินีนาถ พระนางเจ้าสิริกิติ์ พระพันปี ของพวกเราและท่านทั้งหลายก็จะได้ไปร่วมกั๋นจุดนั้นเวลาบ่าย 3 โมง เอาละ วันนี้รายการธรรมะประทีปส่องตางได้มาปะมาปบกับญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายก็พอจะสมควรแก่กาลเวลา ขอความผาสุกความมีธรรมจงบังเกิดมีแก่ศรัทธาสาธุชนญาติโยมทุกท่าน รายการธรรมะประทีปส่องตางก็ต้องขอลาก่อน ขอผู้ฟังจงตั้งมั่นจิตหรรษา ด้วยธรรมะขององค์พระพุทธา ได้นำพาให้เกิดความสุขสงบเย็น ขอเจริญพร